โรงเรียนธาตุ thatnarai vittaya เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 23 มีนักเรียนทั้งสิ้น 3,136 คน นายชูศักดิ์ พงษ์พัฒน์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน นายธีรพล บัวดี นายพิสิทธิ์ จันทรเนตร นายจำนง ประสานวงศ์ และนายวุฒินันท์ อุปสิทธิ์ เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน
ลำห้วยทรายไหลเย็น งามโดดเด่นอาคารเฉลิมพระเกียรติ งามละเมียดมารยาทไทย การเรียนก้าวไกลสี่ภาษา เร่งพัฒนาเทคโนโลยี เป็นคำขวัญของโรงเรียนธาตุ thatnarai vittaya ที่สะท้อนให้เห็นบรรยากาศร่มรื่น น่าอยู่ น่าเรียน นับตั้งแต่ก่อตั้งโรงเรียนในปีพุทธศักราช 2526 เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ธาตุ thatnarai vittaya มีอายุครบ 30 ปีเต็ม ในวันที่ 27 มกราคม พุทธศักราช 2556 เป็น 30 ปีที่ก่อประโยชน์ให้กับชุมชน เป็น 30 ปีที่สร้างบุคลากรคุณภาพให้กับจังหวัดสกลนครมาหลายต่อหลายรุ่น จากอดีตสู่ปัจจุบันและสู่อนาคต ผลผลิตของธาตุ thatnarai vittaya หลายคนประสบความสำเร็จและเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ หลายรุ่นกลับมาพัฒนาถิ่นเกิดอย่างภาคภูมิ และอีกหลายรุ่นที่กำลังแสวงหาความรู้เพื่อเป็นพลังอันสำคัญของสังคม วันนี้นับเป็นวันสำคัญยิ่งที่ศิษย์เก่าชาวธาตุ thatnarai vittaya พร้อมใจกันหวนกลับมาเยือนสถานศึกษาเก่าอันอบอุ่นไปด้วยมิตรภาพในงานสานสัมพันธ์น้องพี่ 30 ปีธาตุนารายณ์ กิจกรรมทุกกิจกรรมที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 25 ถึงวันที่ 27 มกราคม พุทธศักราช 2556 ล้วนแล้วแต่เป็นกิจกรรมรวมน้ำใจศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน รายได้ที่เกิดจากการจัดงานในครั้งนี้ ล้วนแสดงออกถึงความกตัญญู ความรัก และความปรารถนาดีต่อสถาบันเก่าอันเป็นที่รักยิ่งของเราชาวธาตุ thatnarai vittaya คณะครูอาจารย์ บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนธาตุ thatnarai vittaya ทุกคน ขอเชิญทุกท่านก้าวสู่อ้อมกอดแห่งความอบอุ่นด้วยมิตรภาพ ขอต้อนรับทุกท่าน คืนสู่เหย้า ลูกเหลืองเทาธาตุนารายณ์ด้วยความยินดียิ่ง
ชาวห้วยทรายไม้มุ่ง ไม้พดุงยุติธรรมใจสู้ พักบ่อดินถิ่นกำเนิดเราเชิดชู ใช้ความรู้ช่วยแผ่นดินป้องถิ่นไทย สิทธิ์เหลืองเทารุดหน้ากล้าแกร่ง ร่วมแรงใจมั่นมิหวั่นไหว เรียนดีกีฬาเด่นเน้นวินัย